แม่สาวน้อย หน้า ขาวขาว ถึงจะเป็นสาว บ้านนอก ไม่เคยไปเลย นอกบางกอก กลัวชายเขาหลอก ตัวข้า มิเป็นสาวนา ลงกรุง ไม่ลืมท้องทุ่งที่หูนา ตัวฉันเองมีชื่ออยู่แล้วว่าสาย สายเองเป็นสาวบ้านนอกมีน้องสาวอยู่คนหนึ่งให้ชื่อว่าสร้อย สายเองเป็นสาวชาวไร่ชาวนา เอ๊ะ เสียงขันหมาก ตายแล้ว
โอ้ยพอเหอะพอกระดอหอม ตีเสด็จเลยไม่มีงานเงี้ยแล้ว โดนทุกแหละคือขำขำขำจังตังอยู่กันครบ
เสียงแห่ขันหมาก อย่าบอกนะว่าจะเป็นเสียงลำพอง
พี่สะใภ้เอ๋ย น้องเขยมาแล้วมารับเขยแกหีหอเยือกเยือก พี่สาย
ตายแล้ว
อยู่ไหมจ้าขันหมากมาแล้ว
อยู่จ้าเข้ามาข้างในก่อนจ้าพี่หลงลำพอง ไม่อยากเจอเลยดูสิเนี่ย
เหนื่อย โอ้ สวัสดีจ้าพี่สาย
ฉันไหว้ด้วยจ้า
ฉันต้องขอโทษเลยนะที่ฉันมาล่าช้าวันนี้ฉันตั้งใจจะมาแต่งงานกับแม่สร้อยเลยไอเรื่องหนี้สินพี่สายอย่าคิดมากแค่แม่สร้อยแต่งงานกับฉันฉันยินดีแน่นอนอยากได้สมบัติอะไรบอกฉันได้เลย
สัญญาแล้วนะว่าถ้าฉันให้สร้อยไปขัดดอกนะให้แต่งงานกับท่าน
อย่าคิดว่าขัดดอกสิคิดว่าสร้อยมาแต่งงานกับผมเพราะผมรักสร้อยจริงๆไปตามสร้อยมาเลยแขกเรือในงานจะได้มากันเยอะแยะมากมายเลย
เดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันจะไปตามสร้อย
จ้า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  จ้าจ้าพี่จ้า
สร้อยสร้อยเอ๋ย
สร้อย แม่จ๋ายายจ๋าเดี๋ยวมางานแต่งหนูนะวันนี้หนูเลี้ยงโต๊ะจีนเลยแม่บุฟเฟ่ บุฟเฟ่ มีน้ำยาขนมจีนแล้วก็น้ำยากับขนมจีนแม่เดี๋ยวสองอย่างพอ
สร้อย สร้อยไปไหนอะ
สร้อยอยู่ไหม
ทางนี้ไม่อยู่เดี๋ยวฉันไปดูหลังบ้านก่อน
เอาไปแต่งตัวอยู่หรือเปล่าแต่งตัวอยู่หรือเปล่า
สร้อย
แม่
สร้อย
แล้วกูจะรออีสายดี เตรียมตัวแต่งงานแม่รับรองวันนี้มีความสุขแน่นอน
ตายแล้วสร้อยไปไหนเนี่ย
สร้อยไปไหนแล้วพี่
ฉันหาสร้อยไม่เจอจ้ะพี่
เอ้าหาสร้อยไม่เจอแล้วยังไงล่ะ พี่ไปดูในห้องให้แน่นอนก่อนดีกว่า
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
หาสร้อยไม่เจอแล้วสร้อยไปไหนแล้วเนี่ย
ตายแล้วสร้อยไปไหนเนี่ย
สร้อยแอบอยู่เปล่า ไม่มีสร้อย สร้อยมีคนแกก็ขำมั่วตัว
เชิญแขกเหรื่อที่มานั่งโต๊ะจีนก่อนเลยจ้ะ
สร้อย จ้า อีเสียงแหลมด้วยตัวเนี้ย
เดี๋ยวก่อน พี่หลวงลำพอง
จ๋า
ฉันไม่เจอสร้อยในห้องจ้ะ
เอ้า
แต่ฉันเจอจดหมาย
ถึงพี่สาย ขณะที่พี่อ่านจดหมายฉบับนี้ ฉันสร้อยคงหนีไปไกลแล้ว ฉันทนแต่งงาน กับหลวงลำพองไม่ได้เพราะฉันไม่รักหลวงลำพอง คนที่ฉันรักนั่นคือพี่เติม ฉันลาก่อนนะพี่ ฉันขอไปสร้างครอบครัวกับพี่เติม ถ้าหากมีโอกาส ฉันจะกลับมาทดแทนบุญคุณพี่สาย ฉันไม่ได้รักหลวงลำพอง ลาก่อน จากสร้อย สร้อย
ใจเย็นๆพี่หลวงลำพอง
ด้วยความรักของเจ้าสร้อยที่มีต่อเจ้าเติม จึงทำให้เจ้าสร้อยหนีพิธีการแต่งงานของหลวงลำพองครับ
ทำไงดีเนี่ย ใจเย็นๆนะพี่
เอาให้ ตายแล้วตายหัวใจ กระตุก ไอ้นุกมันถูกทิ้งแล้ว โอ้แม่สอยสาวทนีแซว เธอไกลพี่แล้ว เธอไกลพี่แล้วรำไห้ ไม่รักข้า สงสารข้า แล้วมาหลอกข้า ทำไม
ฉันขอโทษด้วยพี่ ฉันไม่รู้ว่าไอ้สร้อยมันจะทำอย่างนี้
อีสาย อีบัดซับ
อย่าทำอะไรฉันเลย
มึงหมายความว่ายังไง
ฉันไม่รู้จริงๆฉันไม่รู้
พี่สาย แกบอกว่าแกยกอีสร้อย ให้ไปคู่แต่งงานกับฉันหลวงลำพอง
ฉันคุยกับไอ้สร้อยมาแล้ว
แต่นี่แก หมายความว่าแกให้อีสร้อยหนีไปกับไอ้ตั้ม
ฉันไม่รู้เรื่องพี่
สาย
พี่ใจเย็นๆก่อน
แกรู้ใช่ไหมว่าฉันต้องการอะไรฉันต้องได้ แต่แกทำอย่างนี้ แกข้ามหน้าข้ามตารบหลู่ฉันเกินไป ก็ได้ แขกเกินในงานที่มาดูกันหมด ในเมื่อวันนี้กูไม่ได้อีสร้อยเป็นเมียกูจะอีสายแหละเป็นเมียกูมึงเป็นเมียกูตรงนี้ไง
พี่ทำอะไรอ่ะ พี่อย่าทำฉันเลย ฉันไม่รู้จะไม่เห็นจริงๆนะพี่ ฉันขอร้องฉันกราบละ ปล่อยฉันไม่เถอะพี่อย่าทำอะไรฉันเลย พี่รักสร้อยไม่ใช่เหรอพี่อย่าทำกับฉันนะ
สาย ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าสิ่งที่ฉันทำจะถูกหรือผิด แต่ฉันไม่ได้แต่งงานกับอีสร้อย เพราะอีสร้อยหนีการแต่งงานไปกับไอ้เติม
ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆ
ซึ่งไอ้เติมก็เป็นอดีตเพื่อนของฉัน พี่สาย ข้าจะไม่ทำอะไรแกก็ได้
ไม่ทำ
หนี้สินข้าจะไม่เอาแต่แกให้สัญญาข้าได้ไหมอะ
สัญญาว่ายังไง
ข้าจะเดินทางตามหาสร้อย ไม่ว่าสร้อยจะอยู่แห่งหนตำบลใด ฉันจะตามหาสร้อยให้เจอ แต่ถ้าหากว่าฉันเจออีสร้อยที่ไหน แกให้สัญญาได้ไหมว่าอีสร้อยต้องเป็นเมียฉันที่นั่น
ฉันสัญญาจ้ะพี่
ก็ได้ ถ้าแกให้สัญญา ฉันจะไม่ถือสาเอาความ
ฉันขอบคุณพี่มาก
จำไว้นะ แต่ถ้าหนึ่งก็ไม่เจออีสร้อย มึงต้องเป็นเมียกู
ฉันจะช่วยตามหาพี่ที ขอบคุณมากนะพี่
ฉันมาแต่งงาน แต่อีสร้อยน้องของอีสาย หนีการแต่งงานไป ไม่เป็นไร ฉันจะตามหาไปทุกที่ ตั้งแต่เมืองกาญ